เราได้ติดสัญญากับท่านผู้ชมไว้ว่าเราจะมีภารกิจ Makeover บันลือโลกกัน
อ้าว
ใช่ระหว่างหนึ่งสองและสามสามคน
เออ จ้า
ขอโจทย์ค่ะ โจทย์สำหรับสัปดาห์นี้
มาดูกัน จ้า
ได้แก่
เต้นเต้นเต้น
อ่านให้หน่อย
โจทย์สวยสัตว์ตื่นกับภารกิจ Makeover บันลือโลก พี่ปองคะพี่ปองคิดว่าการแต่งตัวแบบสวยสัตว์ตื่นเนี่ยมันต้องมีลายผ้าแบบไหนหรือแต่งยังไงให้มันเป็นลักษณะสวยสัตว์ตื่น
สวยสัตว์ตื่นเนี่ยถ้าพูดถึงสัตว์ในลายผ้าก็ต้องมีสัตว์พอสมควรนะฮะผมว่าจะต้องมีความบางสิ่งบางอย่างที่สื่อถึงความเป็นสัตว์ ให้ชัดเจน
เออเออโทษนะคะความความเป็นสัตว์ให้ชัดเจนนะคะเออ
ครับ ใช่ครับ คุณรู้สึกยังไงครับ
นะ
หนูรู้สึกซึ้งใจมากเลยค่ะ จริงๆน้องมีความรู้สึกว่าพวกผ้าลายขนก็อาจจะได้อยู่
ผ้าลาย
อ่า
ใช่ใช่เนี่ย
ขน
The Friend
ครับ
แล้วก็
อันนี้เขาอันนี้ของจริงครับ
อ่ะ อ่ะเอ้า
อันนี้ไม่ใช่ผ้าอะไรคนครับ
อันนี้หนูนึกว่าของปลอมนะพี่
อืมไม่ใช่
โอ้ยเนียนมาก
ไม่ดีนะคะการ
แต่อย่างนี้
เลย
ที่เราเออ
เนียนๆเนี่ยอย่างนี้เนียน
โหดร้ายมากเล่นกันรุนแรง
นางดึงจริงเลยอ่ะ
อื
โชคดีนะที่ย้ายขนไปแปะที่อื่นแล้ว
ม แปะตรงไหน
แปะที่อื่นของร่างกายอาทิ
เออ
นางก็เข้าตลอดเออนางก็เข้าตลอด
เช่นหน้าท้องอะไรอย่างนี้
เออ น่าจะสวยนะหุ่นดีๆ ใส่ชุดว่ายน้ำหน้าท้องมีขนเออฉันอยากนึกภาพ
โหดร้าย
หลังจากได้รับโจทย์ Makeover บันลือโลกสวยสัตว์ตื่นกันไปเมื่อช่วงที่แล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลาแยกย้ายกระจายกันไปแต่งหน้าแปลงโฉมกันแล้วล่ะค่ะ ประเดิมกันที่ชายป๊อปของเรายังคงคอนเซปต์พกหมวกตลอดเวลา แต่อืมหมวกใบนี้หน้าตาแปลกๆนะคะ หันมาทางแม่บ้านมีหนวดกันบ้างดีกว่า รายนี้เน้นฟาดปากด้วยลิปสติกสีเขียวแหมน่ารักสดใสสมวัย ส่วนทางหญิงแย้ชัดเจนกว่าใครเพื่อน เพราะแอบเห็นลายเสือจากหมวกของนาง แค่แวบๆยังน่ารักขนาดนี้ แต่ออกมาเต็มๆจะสวยสัตว์ตื่นขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่แม่บ้านมีหนวดที่หอบหิ้วสารร่างมาในชุด Little Tweety งานนี้คงเล่นเอาสัตว์ปีกหนาวๆร้อนๆกันไปเป็นแถว หญิงแย้ที่มากับชุดแม่เสือสาว คราวนี้ไม่รู้ทำท่าประกอบแบบนี้สวยเซ็กซี่หรือว่าสวยสะพรึงกันแน่อุตตะ และมากันที่ชายป๊อปของเราที่เปิดตัวมากับท่าฉลามเล่นน้ำ เรื่องราท้าอากาศร้อนแบบนี้เห็นแล้วนึกถึงช่วงซัมเมอร์แถวชายหาดลานิไกที่ฮาวายสุดๆนะคะ
ไงล่ะภารกิจแรกของเรา
ฮะ ฮะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันนี้หลุดออกมาจากอควาเรียมที่ไหนสักแห่งนะคะส่วน่เนี่ยไปเด็ดขนนกยูงมาจากเขาดินนั่นเอง
ใช
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้บิวบอกว่าอะไรนะอันนี้แบบแบบ ทู ดี
ทู ดี นี่เป็นแฟชั่นการแต่งกาย
อ่า
Animal Print นะคะ
ค่ะ
ทู ดี ทรี ดี and โฟร์ ดี ค่ะ พูดเลยว่าถ้าตากล้องตอนนี้อยู่ใกล้ๆ อาจจะได้กลิ่นแล้วก็สัมผัสเพียงแค่เอามือมาลูบ
โอ้โหแล้วก็เอามือ
อ๋อ
เลือดระวังเลือด
นั้น
โหย
ออกเลยพี่ดู
ผื่นขึ้นเลยวันเนี้ย
มาดูของแย้ดีกว่าแย้มีความรู้สึกว่าสาวสาวเนี่ยชอบลายเสือที่สุด
เสือ
เสือหรือแมวเสือหรือแมวเสือหรือแมว
เสือจ้าเงี้ยวเงี้ยว
อ่ะ
อ่าเป็นเสือตัวเล็กเอ้ยเป็นแมวตัวใหญ่เอ้ยถูกแล้วพอแล้วไม่เล่นแล้ว
เล่นเองตบเอง
ไม่มีใครเล่นด้วยอ่ะไม่ได้เราจะมาพูดถึงเรื่อง Animal Print
อ่ะ
เออ
ยังไงล่ะ Animal Print ยังไงคะคุณ
Animal Print สังเกตได้เลยนะคะว่าสมมติว่าเรามีอยู่แล้วในบ้านอย่างเงี้ยให้เราเก็บไว้ก่อนเพราะว่าทุกซีซั่นทุกปีมันต้องมีลูปการวนออกมาใส่
เรียกได้ว่าวนกลับมาใส่ใหม่ทุกปี
เออ ถูกต้อง
จุดเริ่มต้นของลวดลาย Animal Print เกิดจากบรรดาดีไซเนอร์แบรนด์ดังทั้งหลายที่ดูท่าว่ากำลังจะเบื่อหน่ายกับบรรยากาศแบบ City Life ถึงได้หันไปหาลวดลายพิมพ์ของสิงสาราสัตว์หรือ Animal Print มาต่อยอดในงานดีไซน์คอลเลกชันต่างๆ ที่ไม่ว่าซีซั่นไหนทั้งในและนอกรันเวย์ก็ยังคงมีที่ว่างพอให้กับลาย leopard ลายม้าลาย ลายงูเหลือมที่จะเข้ามาเป็นสีสันสร้างความเปรี้ยวเข็ดฟันให้กับสาวๆอยู่เสมอสำหรับคนที่ยังกลัวๆกล้าๆเราขอแนะนำให้เริ่มต้นด้วยเครื่องประดับอย่างครัชหรือรองเท้าลายเสือ match กับไอเทมเรียบๆไปก่อน และหากคุณเป็นเจ้าของหุ่นที่อวบอัดแล้วก็เราขอแนะนำให้หลีกเลี่ยงไอเทมท่อนล่างอย่างกางเกงหรือว่าเลกกิ้ง เพราะว่าคุณอาจจะดูเหมือนงูเหลือมที่เพิ่งกินอิ่มมาหมาดๆ และข้อสุดท้ายโปรดจำไว้ว่าลาย Animal Print นั้น match กันได้อย่างง่ายดายกับเสื้อผ้าสไตล์ military และดูดีกับรองเท้าส้นสูงมากกว่าส้นเตี้ย เพราะมันจะช่วยขับให้ลุคของคุณดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
วันนี้
ค่ะ
ชายหนุ่มคนเดียวในในรายการของเรา
เออ
วันนี้แต่งตัวธีม
ปลาฉลาม
ปลาฉลาม
You know
เออ
ชา
<laughs> น่ารักอ่ะอันนี้คือแบลใช่ไหมคะ
Charles you know
อันอันนี้คือแบล กลับเข้าสู่ <laughs> เรื่องเรื่อง Animal Print อีกทีนึงนะคะสำหรับสาวๆเนี่ยส่วนใหญ่จะชอบใส่ลายเสือเพราะว่าชอบมโนคิดไปเองว่าฉันใส่ลายเสือแล้วฉันเซ็กซี่
พูดเลยค่ะว่าลายเสือมีจุดสำคัญใช้ถูกงานถูกกาลเทศะถูกสถานที่จะเซ็กซี่หรือจะอะไรก็แล้วแต่รอดแต่ถ้าใช้ผิดที่เมื่อไหร่
อ่า
<laughs> ลักษณะเสือตัวนี้จะ อดโรยหิวโรยอะค่ะค่อนข้างจะไม่ได้กินอะไรมาเป็นเป็นเสือที่แบบค่อนข้างแห้งค่ะพี่ลักษณะ
อย่างไรฮะ แห้งแรงน้อย
ใช่ลักษณะจากขาเนี้ยน่าจะแบบว่าอดเหมือนอดอาหารตายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบสตาร์ฟมาอะไรอย่างเงี้ย
แหม
เสือโหยเดินกอกแขกกอ่กแขก
ใช แต่ลักษณะปลาฉลามตัวข้างๆเดียนค่ะตรงนี้พูดเลยว่า
เออ
หยุดไว้แค่นั้นก่อน
กิจ
หยุดไว้แค่นั้นก่อน
เพิ่งจะกินเสือมา
แล้วคิดตรึกตรองให้ดีสิ่งที่เธอจะพูดออกมาตรึกตรองให้ดีก่อน
ปลาฉลามตัวนี้นะคะมีความเป็นอยู่ที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ค่ะใต้น้ำ
อืม
ค่ะ
ลึกบริเวณ สองพันแปดร้อย กิโลเมตรในทะเลน้ำลึกของอ่าวไทยนะคะพูดเลยว่ามีอาหารการกินอุดมสมบูรณ์เราสังเกตได้จาก
อืม
ตัวอย่างผลิตภัณฑ์ที่เรานำมาเป็นตัวอย่างให้ท่านได้ดูชมในวันนี้นะคะ
ค่ะ
สามารถสัมผัสได้ แล้วมีส่วนเว้าส่วนโค้งนะคะของนมหน้า
<laughs>
นมหน้าหน้า
อ่านมหน้า ช่วง
ที่ดี
ช่วงนี้ช่วงท้องค่ะ
น้องท้อง
ที่เห็นเป็นขนๆตรงนี้นะ
เออ
อ่าไม่ใช่
คะนี่คือเหาฉลามค่ะ ถ้าท่านสังเกตดีๆนะคะจะเห็นหางยุบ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 ค่ะ
เล็มเล็ม
นี่คือลักษณะของฉลามที่สมบูรณ์แบบ แล้วก็เป็นฉลามที่
ครับ
ค่ะ
อ่ะวัยเจริญพันธุ์ค่ะ
เอออ่ะเพิ่งเพิ่งจะรู้นะว่าฉลามที่ดีเนี่ยต้องมีเหาฉลามติด
อ่า
ใช่
มาด้วยเนาะ
ต่อไปเป็นชุดของน้องนะคะ
ค่ะ
ขนไก่ที่ได้จากหงฟ้านะคะ ก็จะมาจากคนที่หน้าตาดีที่เหมาะแก่การใส่แล้วก็เหมาะแก่การคู่ควร เพราะฉะนั้นแต่งอะไรเลยสวย
อ่า
ขอบคุณค่ะช่วงนี้
โอ้โห อ่ะเอางี้ละกันเดี๋ยววันนี้จะมาบอกเทคนิคนะคะในการแต่งเสื้อผ้าลายสัตว์หรือลายเสือออกมายังไงให้ดูไม่พลาดนั่นเองอย่างแรกเลยนะคะต้องแต่งให้เหมาะสมกับรูปร่างของเราสมมุติว่าถ้าเราใหญ่ตรงไหนหรือไม่มั่นใจตรงไหนเราอย่าไปมีลายเสือตรงนั้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าลายเสือเนี่ยดึงดูดสายตาคน
ต่อไปค่ะ การเลือกใส่นะคะ เราต้องมีลักษณะในการเลือกใส่เพียงชิ้นเดียวเท่านั้นค่ะ และส่วนอื่นๆควรเป็นสีเรียบค่ะ
อืม อ๋อ
ค่ะ
อาทิเช่น ไหนเรียบวะ
ไม่ไม่มีรองเท้ารองเท้า
รองเท้าค่ะ เป็นสีเรียบค่ะ
เออ ถือว่าผ่านค่ะ
ถือว่าโดดเด่นค่ะ จะได้ไม่แย่งซีนความโดดเด่น
ใช่แล้วอ่ะสำหรับสาวที่อยากใส่ลายเสืออะไรอย่างนี้นะคะแนะนำว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่รูปร่างอวบหรือเจ้าเนื้อนะคะแนะนำว่าควรที่จะเลือกใส่ลายเสือแบบเล็กๆกรุบกริบกรุบกริบก็พอส่วนสาวๆที่มีหุ่นเป็นนางแบบอยู่แล้วนะคะสามารถใส่เสื้อลายเสือได้ทุกประเภทค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ระวังนะคะสำหรับสาวที่มีหน้าท้องนะคะเขาจะบอกว่าเสือเพิ่งกินหมูเพิ่งกินช้าง อะไรอย่างนี้เราก็ต้องมีความระวังไว้กลัวเพื่อนแซวอ่ะข้อต่อไปสำคัญที่สุดของการแต่งตัวนะคะ คือ makeup และการทำผมค่ะ คุณสาวสาวสามารถ
ค่ะ
makeup เพิ่มความเปรี้ยวให้เฉี่ยวมากขึ้น ก็คือเราสามารถแต่งตาแบบ smoky eye
อย่า
กรีดอายไลเนอร์ให้คมกริบสวยทั้งทีนะคะ เราต้องไม่กล้าค่ะพูดเลย การกรีดอายไลเนอร์นะคะ
เออ
อุปกรณ์ง่ายๆ ถ้าท่านไม่มีอะไรหัวม้าที่บ้านท่านสามารถใช้ได้ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ หัวม้ามันอยู่ทนนาน
ก็ก็จะได้สวยยาวนานครับพี่ หนูพูดอะไรผิด
อ่ะเดี๋ยวเด็กมันไม่รู้เด็กมันเอาไปกรีดกรีดเสร็จเขามาด่าคุณนะแม่บ้านมีหนวดบอกว่าให้เอาตาม้ากรีด
อัน
ไม่หรอกคงไม่มีใครเชื่อคงไม่มีใครเชื่อเขาหรอกเออ
นี้เด็กดูด้วยเหรอรายการเราเนี่ย ไหนๆก็ไหนๆพูดถึงเรื่องการแต่งหน้า
ค่ะ
ช่วงหน้าเราต้องไปแต่งหน้ากันบ้างแล้วล่ะ เพราะว่าตอนนี้หน้าพี่ป๊อปค่อนข้างซีด ลักษณะปลาฉลามจะเริ่มหิวแล้วค่ะ
ค่ะ
อาจจะต้องแบบหย่อนอาหารแล้ว เจอกันช่วงหน้ากับรายการแฟชั่นบันลือโลก ห้าสี่สามสอง
ห้าสี่สามสอง
บายค่ะ
เรามาให้ความรู้กับคุณผู้ชมดีกว่านะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องผิวมันเนี่ยเราต้องเลือกใช้สกินแคร์ที่เป็น base หลักก็คือเป็นน้ำเป็นน้ำไม่ใช่น้ำมันเพราะว่าน้ำมันเนี่ยเหมาะสำหรับคนผิวแห้งนะ
อืม อืม
วิธีการง่ายๆก็คือว่าเราใช้สกินแคร์ที่มี base เป็นน้ำก่อนจากนั้นตามด้วยพวก primer ที่ควบคุมความมัน แล้วก็ใช้แป้งหรือรองพื้นที่ควบคุมความมันที่มีเขียนว่า oil control อย่างนี้
อื
อ
นะ
ืม
ม
คะแล้วเราก็อย่าลงให้มันหนามากโดยเฉพาะอย่างพี่ป๊อปเนี่ยไม่ได้มีปัญหาผิวอะไรเลยนะคะเราก็ลงแบบบางๆก็พอไม่ต้องลงแบบว่าจะแน่นหรือว่า
อืม
แค่ป้องกันแค่ป้องกันอ่ะ
หนา อ่าใช่ให้มันให้ให้ผิวมันดูนวลๆออกกล้องแล้วโอเคก็พอแล้ว
อืม
เออเวลาเราแต่งหน้าสำหรับคนอ้วนนะคะพี่ทำยังไงดีคะเพราะน้องรู้สึกว่าน้องไม่ค่อยมั่นใจเวลาแต่งหน้า
ค่ะ แย้ก็รู้สึกเหมือนกันว่าแย้เห็นความกลมบนใบหน้า
อะไรพี่ยิ้มอะไรกับหนูอีก
นี่ไม่มั่นใจใช่ไหม
ใช่หนูเป็นคนที่แบบคือถ้าแต่งหน้าเราจะรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจใช่ใช
ไม่ค่อยมั่นใจ อืม่
ทีมงานคะขอแปรงสีฟันหน่อยค่ะเอาไม่ใช่เราเล่นแปรงปัดแก้มค่ะแปรงปัดแก้ม
แปรงปัดแก้ม
แก้มแก้ม
ใครเอามาส่งให้อ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก็เป็นเป็นน้องๆรู้จักกันคุยคุยกันเนาะเอ
คุยคุยกับน้องเขาหรือ
อ ใช่ก็คุยคุยกันนะคะ ก็คืออันนี้พูดถึง bronzer นะคะนั่นก็คือตัว shading นั่นเองทำให้หน้าของเรามีมิติมากยิ่งขึ้นถ้าเราอยากจะให้ส่วนไหนของใบหน้าของเราเนี่ยมันตอบลงไปหรือมันหายลงไปหรือมันลึกเข้าไปเนี่ยเราก็ใช้สีเข้มนะจุดนั้น
ใช่ค่ะ ใช่แล้วเรียกได้ว่าทาแค่ครั้งเดียวนะคะมองจากอยุธยามาถึงกรุงเทพมองเห็นค่ะนี่คือที่มาของการสวยมีมิติ
บรอนเซอร์ก็คือเครื่องสำอางที่จะช่วยทำให้ผิวของสาวๆมีสีออกแทนๆ ช่วยให้หน้าดูมีแสงและเงาและดูไม่ซีดจนเกินไป แถมยังช่วยตีกรอบให้ใบหน้าดูมีโครงที่โดดเด่นและชัดเจนมากขึ้น สาวๆคนไหนที่มีรูขุมขนกว้างควรเลือกบรอนเซอร์แบบแป้งหรือเจล ส่วนใครที่มีผิวแห้งก็ควรเลือกใช้บรอนเซอร์แบบครีมหรือเนื้อมูสเพื่อให้กลมกลืนกับสภาพผิวของคุณค่ะ ถ้าหากว่าคุณเป็นคนผิวมันควรจะเลือกบรอนเซอร์ที่มีเนื้อ matte ส่วนผิวแห้งก็ควรเลือกบรอนเซอร์ที่มีเนื้อแบบ shimmer เพื่อเพิ่มความฉ่ำวาวให้กับผิวค่ะ สำหรับคนที่ผิวขาวนะคะ ควรเลือกบรอนเซอร์ที่มีสีพีชหรือบรอนเซอร์สีโทนสว่าง สาวสีผิวผสมควรเลือกบรอนเซอร์ที่มีสีทอง ส่วนสาวผิวคล้ำควรเลือกเฉดสีของบรอนเซอร์เป็นสีเข้มนั่นเองค่ะ
เนี่ยอย่างอย่างแย้ก็จะให้ช่วงแก้มตรงเนี้ยเขาดูตอบลงไปนะให้ดูมีมิติมากขึ้นแล้วก็จะไล่เป็นกรอบหน้ามา
เออพี่แย้ค่ะน้องอยากถามอะค่ะดูดไขมันไม่ง่ายกว่าเหรอคะ
ค่ะ โอ้โห ดูที่หน้าก็จะลำบากนิดนึงนะคะเพราะว่า area มันเล็กค่ะ
พี่คะมันไลท์แค่แก้มใช่ไหมมันขึ้นหน้าผากอะคะ
เข้าใจปะคะว่ามิติบนใบหน้าเนี่ยคือตรงนี้มันต้องหุบเข้าไป
มิติ อันนี้ก็ฟังเขาบ้าง
พี่ พี่หันข้างสิ นี่ทาแล้วเหรอฉันไม่เห็นอะไรเลยอะทาอีกได้ปะ
ถอดแว่นจ้ะอ่ะ
ก็เหมือนเดิมป่ะ
ไหนหันหน้ามาหน่อยค่ะเออว่ะทำไมเหมือนเดิมอ่ะ
อ่ะโอเคถือว่าถือว่าฉันตอบแล้ว
หรือว่าสียังเข้มไม่พอ
ถือว่าโอเคแล้ว
เนี่ยเรารู้สึกว่าตรงไหนมันอ้วนๆนะคะเราก็ทาหมดเลยนะคะถ้าเรารู้สึกว่าอ้วนทั้งหน้าก็ทาไปทั้งหน้า
ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย
อ่า นี่ก็เล่นกันใหญ่
อ่านี่นะคะ
พี่แต่งหน้านิดเดียวพี่หล่อมากเลยอะ
จริง
ดูดิดูหางตาดิ
ใช่
แทบจะลุกมาฆ่าฉันแล้วอะ
<laughs> เห็นไหมว่ายายจะแบบว่าทาให้มันดูเป็นกรอบหน้าเข้ามาโดยเน้นตรงนี้นิดนึงนะคะตรงนี้จะเป็นส่วนที่ต้องเน้นที่สุด
พูดเลยว่าวันนี้พี่ป๊อปของเราหน้าพุ่งมากค่ะ
<laughs> ใช่
เดี๋ยวเราจะมีกูรูท่านหนึ่งสำหรับคนที่แต่งหน้าแล้วคือเรียกได้ว่าเป็นหุ่นอันเนียนจะกินเรียกได้ว่าเป็นไอดอล
ค่ะ
ของพวกเราทุกคน พี่ปุโกะนั่นเองเป็น
โอ้
อ้าว
วี ที อาร์ สอนการแต่งหน้าพูดเลยว่าแน่นเวอร์แล้วก็เป๊ะเวอร์
เลอเลิศ
จ้ะ
จากกูรูที่ใช้จริงในชีวิต เดี๋ยวไปดู วี ที อาร์ กันดีกว่าว่าเขาจะมีเทคนิคอะไรสอน ส่วนทีมงานคะ ขอพวกอายแชโดว์แล้วก็พวกปัดขนตานะคะ เดี๋ยวจะ ช่วยพี่หญิงแย้ค่ะ เดี๋ยวไปเชิญชม วี ที อาร์ กันค่ะ เดี๋ยวเราแต่งตาม เดี๋ยวเราแต่งตาม
จ้า
พี่โกะมีเทคนิคเคล็ดลับไงในการเฉดเนี่ยมั่ง
เทคนิคง่ายมากเลยนะคะ หน้าของเราจะต้องมีแสงและเงารวมถึงจะต้องมีมิตินะคะบุโกะเลือกใช้เอ่อ shading นะเพราะว่าจะทำให้มันกลืนกับหน้าง่ายๆ คือเราสามารถที่จะดูเห็นเห็นตรงนี้ไหมคะด้านกลางของเราเราสับขีดมาก่อนนะคะ ใช้ใช้ shading เนี่ยทามาเป็นตัว V ก่อนค่ะตรงนี้ แล้วค่อยๆเกลี่ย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 นะคะรวมถึงตรงจมูกของเราเนี่ยนะคะ ก็จะต้องให้มีแสงและเงา เพราะฉะนั้นต้องลงจมูกด้วย เพื่อให้เอ่อความมีมิติเท่ากัน แล้วก็ใช้แป้งนะคะ แป้งฝุ่น ไม่ต้องผสมรองพื้นก็ได้เพราะเราลงรองพื้นไปเรียบร้อยใช่ไหมคะ ค่อยๆซับที่หน้าทาแป้งนะคะ แล้วก็ตา blush on แต่งหน้าได้ตามปกติอย่างที่คุณชอบเลยค่ะ จริงๆแล้วช้อปปิ้งออนไลน์มันมันเข้าไปดูสินค้าได้นะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือมันมีข้อดีแล้วก็ข้อร้ายก็คือว่าเราไม่สามารถที่จะเห็นของก่อนได้ แล้วเราต้องเสี่ยงต่อการถูกโกงด้วย เพราะฉะนั้นต้องเลือกร้านที่คุณไว้ใจได้ในการช้อปปิ้งรวมถึงของต่างๆเนี่ยบางทีเนี่ยตามท้องตลาดไม่มีขาย เสื้อผ้าบางไซส์เนี่ยจะมีขายเฉพาะในเว็บไซต์เท่านั้น บางแบรนด์ด้วยนะคะ แล้วบางคอลเลกชันจะไม่มีขายตามท้องตลาดนะคะ บางแบรนด์ก็จะมีแค่ในช้อปปิ้งออนไลน์ ซึ่งแบบว่าอันนี้บุโกะว่ามันเป็นอีกวิถีทางหนึงอาจจะราคาแพงกว่านิดนึง แต่ว่าเราจะได้ของที่เป็น limited edition ค่ะ ใช่
ที่สำคัญที่พี่โปโกะพูดไว้เรื่องหนึ่งคือการช้อปปิ้งออนไลน์
ค่ะ
อย่างเช่นวันนี้อ่าง่ายๆเราเป็นคนอ้วนน้องก็มีมาแนะนำหนึ่งแบรนด์สำหรับผู้ชาย
ค่ะ
ตัวอย่างเลยค่ะ ตอนนี้เรามีพรีเซนเตอร์สำหรับการใส่เลย
อืม
เสื้อตัวนี้มาจากร้านยักษ์ยิ้มไหนยิ้มหน่อย
อย่า
อ้า
อยากยิ้มอ่ะ
ยักษ์ยิ้มอ้ายัก
น่ารักอ่ะ
ยักษ์ยิ้มมีข้อดีคือเสื้อผ้าผู้ชายคือดีมาก
สวย
แล้วประเด็นคือเป็นไซส์ใหญ่คือ เอาง่ายๆ เรานอนอยู่บนห้องนอนอยู่บนเตียงแค่นั่งหน้าคอม แล้วก็กดโอนเงินทางโทรศัพท์ แล้วคุณก็สามารถมีเสื้อสวยๆใส่
จ้ะ
พร้อมกับไปรษณีย์ที่หน้าตาดีมาส่งถึงบ้าน
โอ้โห
นี่ไม่ได้เป็นการขายของหรือเป็นการ tie-in อะไรทั้งสิ้น แต่มันดีจริงๆ
โอ๊ยตายแล้ว
ตูดเธอ
โอ้โห
ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้เห็นไหม
เรือใบ
อันนี้คล้ายๆกันอยู่นะเนี่ย
เออเออเออ
อ่า
ร้านเดียวกันปะ
ร้านเดียวกัน
อ๋อ
ร้านเดียวกันไงยักษ์ยิ้มยักษ์ยิ้ม ยักษ์ใส่แล้วยักษ์ต้องยิ้มเห็นไหม
เออ
อ่านี่
เห็นได้ชัดว่าต่อไปนี้คนอ้วนอย่างเราไม่จำเป็นต้องออกไปให้ผิวแพ้แดดง่ายค่ะ เพราะว่าเราสามารถช้อปปิ้งได้แค่ผ่านออนไลน์เท่านั้นค่ะ